คุณผู้ชมครับบุคลากรทางการแพทย์ยังประสบปัญหาขาดแคลนหน้ากากอนามัยแบบ N95 นะครับคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชได้คิดค้นนวัตกรรมหน้ากากอนามัยแบบ N99 ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบ N95 นะครับเป็นยังไงติดตามจากรายงานของคุณสกลจินดาวันครับ
หน้ากาก N99 ชื่ออาจจะไม่คุ้นหู ฟังดูแล้วอาจจะแปลกใจจนมีคำถามตามมาว่าได้มาตรฐานจริงหรือ หน้ากากนี้คิดค้นขึ้นโดยทีมผู้บริหารโรงพยาบาลวชิระ ที่นำเอาอุปกรณ์ ซึ่งคุ้นชิน ใกล้ตัวมาผสมผสานเป็นผลงาน เปรียบเสมือนเป็นอาวุธประจำกายให้กับนักรบเสื้อกราว ในยามที่ต้องทำสงครามกับเชื้อโควิด หน้ากากนี้แบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. แมสที่ทำจากซิลิโคน เป็นหน้ากากรูปทรงเดียวกับที่ครอบจมูก มี 3 ขนาดให้เข้ากับขนาดของใบหน้าแต่ละคนนำมาต่อให้แน่นกับส่วนที่ 2 ตัวกรองหรือฟิลเตอร์ อุปกรณ์ที่ต่อกับเครื่องช่วยหายใจ เปรียบเสมือนเป็นตัวกรองเชื้อ กรองได้ 0.03 ไมครอน ละเอียดกว่าหน้ากาก N95 ที่กรองได้ไม่เกิน 0.05 ไมครอน ตัวกรองนี้สามารถเปลี่ยนได้หากใช้งานครบกำหนด 72 ชั่วโมง และสุดท้ายส่วนที่ 3 สายซิลิโคนสำหรับรัดด้านหลังศีรษะ ปรับระดับให้กระชับเข้ากับใบหน้าได้ หน้ากากนี้มีความทนทานใช้งานได้นาน ใช้เสร็จสามารถฆ่าเชื้อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ขณะนี้ผลิตได้ประมาณ 500 ชิ้นต่อสัปดาห์ แจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลนหน้ากากอนามัย ตามโรงพยาบาลต่างๆในต่างจังหวัด ซึ่งต้นทุนเฉลี่ยแล้วประมาณ 200 บาทต่อชิ้น
พอเราเข้าไปทำการพยาบาลกับคนไข้หรือคุณหมอเข้าไปดูแลรักษาหรือทำหัตถการ มันอาจจะมีตัวเชื้อโรคปะปนมานะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวกรอง นะคะ แล้วก็โดยประกอบกับแมสอันนี้เพื่อป้องกันเวลาที่เราหายใจเข้าออก ให้ผ่านตัวกรองนี้ มันก็อากาศออกไปก็จะออกอากาศเข้ามาตัวนี้ก็จะกรอง ไม่เข้ามาสู่ตัวบุคลากร ลองประยุกต์ใช้ดูแล้วมันใช้ได้ผล เราก็เลยคิดผลิตขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันเหมาะสม
เมื่อใช้งานจริง หน้ากาก N99 สร้างความมั่นใจให้กับผู้ปฏิบัติงานได้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในการดูแลผู้ป่วยระยะวิกฤต ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูงจากการฟุ้งกระจายของเชื้อโควิด เนื่องจากกรองละอองได้ดี รัดเข้ากับใบหน้าทำให้เกิดความปลอดภัยในการหายใจ
ข้อดีนะคะคือ fix test แน่นอนไม่มีลม leak ออกมานะคะเพราะว่าได้ใส่ตรงไซส์ที่ตัวเองต้องใช้นะคะข้อที่2นะคะระบบการกรองนะคะ เราสามารถกรองได้ทั้ง inspire และ expire คือหายใจเข้าและลมหายใจออกนะคะและขนาดอนุภาคของการกรองได้ถึง 0.03 ไมครอนนะคะอันนี้จึงตอบโจทย์ของนักรบที่จะออกรบจริงๆค่ะในภาวะที่ขาดแคลนและไม่สามารถหา N95 ได้ค่ะอันนี้ตอบโจทย์อันนี้ตอบโจทย์
หน้ากาก N99 ตอนนี้ถูกแจกจ่ายให้กับทีมแพทย์และพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโควิดได้ใช้เท่านั้น และกระจายไปตามโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนหน้ากากอนามัย เบื้องต้นทุกคนจะได้รับคนละ 1 ชิ้น แต่ผู้ที่ดูแลผู้ป่วยห้อง ICU โควิดจะได้รับ 2 ชิ้น ลดความเสี่ยงในการทำงาน และทีมผู้คิดค้นนี้ไม่หวงหากจะมีการนำเอาองค์ความรู้ไปต่อยอดพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นสุดท้ายนี้นักรบเสื้อกราวมีอะไรที่จะบอกกับพวกเราทุกคนครับ
ก็สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากถึงประชาชนนะคะทุกคนนะคะอันนี้เป็นเสียงจากนักรบนะคะเรารบพวกคุณนะคะขอให้คุณรักกันรักอยู่ในครอบครัวนะคะ ขอให้อยู่ในบ้าน นักรบไม่ได้กลับบ้าน นักรบไม่ได้อยู่กับคนรัก แต่นักรบพร้อมที่จะรักประชาชน และดูแลคุณค่ะ
สกลจินดาวันสำนักข่าวไทยอสมท
คนทั่วไปก็จะไม่สะดวกในการใช้
รายงาน